สวัสดีผู้หญิงทุกคนที่ยังหายใจอยู่ และยังพยายามประคองใจตัวเองต่อไปในแต่ละวัน คุณกำลังอยู่กับที่พักใจ พอดแคสต์ที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่จะพาคุณเผชิญหน้ากับความจริง เราจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ห่วยๆ หรือจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่ควรเป็นของคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัย แต่จะไม่ปล่อยให้คุณอ่อนแอไปตลอดชีวิต เพราะคุณสมควรได้รับอะไรที่ดีกว่าแค่เศษเสี้ยวของความรัก เราจะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอแค่คุณกล้าฟังความจริงที่เราจะพูดต่อจากนี้
มีคำพูดหนึ่งที่ผู้หญิงหลายคนคงได้ยินจนเบื่อ ทำไมยังโสด คำถามสั้นๆ ที่เหมือนเล่นๆ แต่บางครั้งกลับทิ่มลึกลงมาถึงหัวใจ ทั้งที่เราไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตเราขาดอะไรเลย เราทำงานได้ดี มีเพื่อนที่รัก มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ รอบตัว แต่สังคมกลับชอบวัดความสมบูรณ์ของชีวิตผู้หญิงด้วยการมีคู่ เราเลยถูกทำให้รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวเป็นเรื่องผิด เหมือนเราต้องรีบหาคนมาจับจองหัวใจ ไม่งั้นจะถูกมองว่าไม่เป็นที่ต้องการ หรือไม่คู่ควรกับความรัก แต่ความจริงคือ โสดไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีพอ มันหมายถึงเรากำลังเลือก เลือกที่จะรอคนที่ใช่ ไม่ใช่แค่คนที่เข้ามา เลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เรามีอิสระทางหัวใจ เลือกที่จะรักตัวเองให้มากพอ ก่อนจะให้ใครเข้ามาในชีวิต หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าความโสดคือความว่างเปล่า แต่สำหรับผู้หญิงที่รู้จักตัวเองดีพอ ความโสดคือช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้หัวใจ คือพื้นที่ปลอดภัยที่เราจะได้อยู่กับความฝัน กับสิ่งที่อยากทำ กับสิ่งที่รัก และกับตัวเองอย่างแท้จริง ผู้หญิงโสดหลายคนวันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะไม่มีใครเอา แต่เพราะเธอรู้แล้วว่าการมีใครไม่ใช่คำตอบของความสุข เธอรู้ว่าการมีคนรักไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของชีวิต แต่คือการมีชีวิตที่รักตัวเองได้โดยไม่ต้องรอให้ใครมารักก่อน และเมื่อเราเข้าใจแบบนี้ เราจะไม่รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไร เราจะหยุดวิ่งตามคำถามของคนอื่น แล้วเริ่มหันกลับมาถามหัวใจตัวเองว่า วันนี้ฉันมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่หรือยัง เพราะบางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้รักใคร แต่มันอยู่ที่การไม่สูญเสียตัวเองระหว่างรักใครสักคน ถ้าคุณคือผู้หญิงที่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว หรือเคยถูกถามซ้ำๆว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน อยากให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีผู้หญิงอีกมากมายที่เลือกเส้นทางเดียวกัน และกำลังยิ้มให้กับชีวิตในแบบที่เธอเลือกเองทุกวัน บางทีความโสดอาจไม่ใช่ช่วงพักจากความรัก แต่มันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิต ที่เราจะได้รักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไข และได้พิสูจน์ว่าความสุขจริงๆ มันไม่ได้มาจากใครเลย แต่มาจากหัวใจที่รู้คุณค่าของตัวเอง
เคยไหม ตื่นเช้ามาโดยไม่ต้องรีบตอบแชทใคร ไม่ต้องคอยกังวลว่าอีกคนจะงอนหรือเปล่า ไม่ต้องพยายามอธิบายทุกการกระทำของเรา รู้ไหม บางครั้งความสงบแบบนั้นแหละ คือความสุขที่แท้จริงของชีวิตโสด การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราต้องเหงา แต่มันคือการได้รู้จักตัวเองในแบบที่แท้จริงที่สุด ได้ใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่เรารัก ได้ฟังเสียงในใจ โดยไม่มีเสียงของใครมารบกวน และได้ค้นพบว่า ความสุขของผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องมีคำว่าเราเสมอไป ในวัยหนึ่ง เราอาจเคยคิดว่าความรักคือทุกอย่าง เราเคยฝันถึงการมีใครสักคนที่จะเข้าใจ ดูแล และอยู่เคียงข้างไปตลอด แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราเริ่มเรียนรู้ว่า การมีคู่ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุข และการอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แปลว่าเราขาดอะไรเลย ผู้หญิงหลายคนเริ่มรู้แล้วว่า ชีวิตที่สงบและไม่ต้องฝืนอยู่กับใคร มีค่ามากกว่าการต้องอดทนกับความสัมพันธ์ที่ไม่เหลือความสุข เพราะบางครั้งการพยายามรักษาใครไว้ กลับทำให้เราทิ้งตัวเองไปทีละนิด ความโสดจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลบซ่อน แต่มันคือระยะพักหัวใจที่งดงาม คือช่วงเวลาที่เราสามารถเริ่มต้นกับตัวเองใหม่อีกครั้ง ได้ถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจริงๆกันแน่ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากให้เป็น ผู้หญิงโสดหลายคนในวันนี้ มีชีวิตที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ พวกเธอมีงานที่รัก มีเพื่อนที่ดี และมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน พวกเธอเดินทางคนเดียวได้ ไปดูหนังคนเดียวได้ และหัวเราะกับตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอใครมาสร้างรอยยิ้มให้ มันไม่ใช่การดื้อ ไม่ใช่การหยิ่ง แต่มันคือการยอมรับว่า ความสุขของเราต้องไม่ขึ้นอยู่กับใคร เพราะถ้าเรายังให้คนอื่นมากำหนดอารมณ์ของเรา วันหนึ่งเราจะลืมไปเลยว่าความสุขของตัวเองหน้าตาเป็นยังไง ความโสดจึงกลายเป็นพื้นที่ที่ผู้หญิงได้ฟื้นหัวใจ ได้กลับมาใช้ชีวิตในแบบที่อยากเป็น อยากแต่งตัวแบบไหนก็ได้ อยากกินอะไรก็ได้ อยากไปไหนก็ได้ ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง ไม่ต้องเกรงใจใคร เพราะเรารู้แล้วว่า การอยู่คนเดียวไม่ใช่การขาด แต่คือการครบ แน่นอน มันมีวันที่เหงา มีวันที่รู้สึกว่าถ้ามีใครสักคนคงดี แต่เราก็รู้ว่า เหงาเป็นบางวัน ดีกว่าเจ็บทุกวันกับคนที่ไม่เข้าใจเรา การอยู่คนเดียวไม่เคยทำร้ายใคร แต่การอยู่กับคนผิดต่างหากที่ทำลายทุกอย่าง และเมื่อเราเข้าใจตรงนี้ได้ หัวใจเราจะไม่กลัวอีกต่อไป จะไม่รีบไขว่คว้า จะไม่ยอมลดค่าตัวเอง เพื่อแลกกับการมีใครไว้แก้เหงา เพราะเรารู้แล้วว่า รักตัวเองไม่ได้หมายถึงเห็นแก่ตัว แต่มันคือการไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้ายเราอีก เราดูแลตัวเองดีพอ รู้จักคุณค่าของตัวเองดีพอ จนไม่ต้องใช้การยอมใครมาเป็นข้อพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรกับความรัก ผู้หญิงโสดที่มีความสุขจึงไม่ใช่คนที่ไม่ต้องการรัก แต่เป็นคนที่ไม่รีบมอดรักให้ผิดคน เพราะเธอรู้ว่า ถ้าใครจะเข้ามาในชีวิตเธอ เขาต้องมาในวันที่เธอไม่ต้องการให้ใครมาเติมเต็ม แต่พร้อมจะเดินไปด้วยกันอย่างเท่าเทียม ในสังคมที่มักกดดันให้ผู้หญิงต้องแต่งงาน ต้องมีครอบครัว การเลือกอยู่โสดจึงเป็นการกล้ารักตัวเองอย่างซื่อตรงที่สุด เพราะมันคือการยืนหยัดอยู่บนความจริงใจต่อหัวใจตัวเอง ไม่ฝืน ไม่แกล้งมีใครเพียงเพื่อให้คนอื่นมองว่าเราสมบูรณ์ ผู้หญิงโสดในวันนี้ไม่ได้รอเจ้าชายในฝัน แต่กำลังสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาทีละนิด เธอรู้ว่าความสุขที่แท้จริง คือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และถ้าวันหนึ่ง เธอเจอใครที่อยากเดินข้างๆ นั่นจะเป็นการเลือกด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพราะกลัวจะอยู่คนเดียว การโสดอย่างมีความสุขจึงไม่ใช่เรื่องของสถานะ แต่มันคือสภาวะของหัวใจ หัวใจที่สงบไม่ต้องวิ่งตามใคร หัวใจที่รู้ว่าตัวเองมีค่า แม้ไม่มีใครมายืนยัน เธอสามารถสร้างความรักขึ้นได้ในทุกวัน ด้วยการดูแลตัวเอง พูดดีกับตัวเอง ให้อภัยตัวเอง และยิ้มให้กับชีวิตในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เพราะเธอรู้ดีว่า แค่ยังหายใจได้อย่างมีความสุข ก็ถือว่าเธอกำลังใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้ว
อย่าให้ใครมาตัดสินว่าเราควรมีคู่เมื่อไหร่ อย่าให้คำพูดของใครมาทำให้เรารู้สึกด้อย เพราะในความจริง ความโสดไม่ได้ทำให้ใครล้มเหลว มันแค่เปิดโอกาสให้เราได้อยู่กับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และเมื่อเรารักตัวเองมากพอ วันหนึ่ง หากใครเข้ามา เราจะไม่ยกทั้งชีวิตให้เขามาเป็นเจ้าของความสุขของเรา แต่เราจะรู้จักแบ่งปันความสุขจากหัวใจที่เต็มอยู่แล้ว เพราะสุดท้ายความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การได้ครอบครองใคร แต่มันคือการได้ใช้ชีวิต โดยไม่ต้องสูญเสียตัวตน ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณยังโสด อย่ามองว่ามันคือช่วงเวลารอคอย แต่มองว่ามันคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดของชีวิต เพราะมันคือช่วงเวลาที่คุณได้รู้ว่า ฉันรักตัวเองได้ดีแค่ไหน โดยไม่ต้องมีใครเลย
เมื่อเราเริ่มโตขึ้น เราจะค่อยๆเข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้ต้องมีทุกอย่างพร้อมเหมือนในภาพยนตร์ ไม่ต้องมีคนรัก ไม่ต้องมีงานในฝัน ไม่ต้องมีบ้านใหญ่ ถึงจะมีความสุขได้ เพราะความสุขจริงๆ ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรามี แต่มันอยู่ในความรู้สึกพอใจในสิ่งที่เราเป็น และคนที่เข้าใจเรื่องนี้ได้เร็วที่สุด มักจะเป็นคนที่เรียนรู้จากความเหงามาแล้วทั้งนั้น การอยู่คนเดียวทำให้เราได้เห็นหลายสิ่งที่ไม่เคยเห็น เราเริ่มมองออกว่า บางครั้งที่เราต้องการใคร ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะเรากลัวจะอยู่คนเดียว เรากลัวเงียบ กลัวเหงา กลัวไม่มีที่ยืนในสังคม แต่เมื่อเราอยู่กับตัวเองได้นานพอ เราจะพบว่า ความเงียบมันไม่ได้ทำร้ายเราเลย มันแค่พาเราไปพบกับตัวตนที่แท้จริง ที่เราลืมไปนานเท่านั้นเอง ความโสดไม่ได้แปลว่าไม่มีใครเลือก แต่มันแปลว่าเราเลือกอย่างมีสติ เราเลือกที่จะไม่เดินเข้าไปในความสัมพันธ์ที่ครึ่งครึ่งกลางๆ เราเลือกที่จะไม่ยอมลดคุณค่าตัวเอง เพียงเพื่อจะได้มีใครสักคน และเมื่อเรามองย้อนกลับไปในชีวิตที่ผ่านมา เราจะเริ่มขอบคุณตัวเองมากขึ้น ที่ครั้งหนึ่งเคยกล้าออกจากสิ่งที่ไม่ดี ที่ครั้งหนึ่งเคยกล้ายืนหยัดแม้ต้องอยู่คนเดียว และที่ครั้งหนึ่ง เราไม่ปล่อยให้ใครมาทำลายความสงบในใจเรา ชีวิตโสดไม่ได้สวยงามทุกวัน มันมีวันเหงา มีวันที่เปล่าใจ แต่ก็มีวันที่เราได้หัวเราะกับตัวเองอย่างจริงจัง มีวันที่เราได้ทำในสิ่งที่อยากทำโดยไม่ต้องขออนุญาตใคร
มีวันที่เราได้เดินตามฝันอย่างอิสระ และกลับบ้านพร้อมหัวใจที่ยังเบา สิ่งเหล่านี้คือของขวัญที่ความโสดมอบให้เรา มันคือเวลาที่เราได้ฟื้นฟูทั้งใจและความฝัน ได้ทบทวนสิ่งที่เราเคยยอม ได้เข้าใจว่าความรักควรมีหน้าตาแบบไหน และได้เตรียมหัวใจให้แข็งแรงพอ จะเปิดรับรักครั้งใหม่ในวันที่พร้อมจริงๆ แต่ต่อให้วันนั้นไม่มาถึง ต่อให้ไม่มีใครเดินเข้ามาเลย เราก็ยังยิ้มให้ตัวเองได้อยู่ดี เพราะเรารู้ว่าเราไม่ขาดอีกต่อไปแล้ว เราอาจไม่มีเขา แต่เรามีเรา และนั่นเพียงพอแล้ว เรามีความฝัน มีความสามารถ มีรอยยิ้มที่สวยที่สุดในแบบของเราเอง เรามีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เลือก และเราไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองผ่านความสัมพันธ์อีกต่อไป ถ้าวันหนึ่งเราเจอใครที่ดี เขาจะเข้ามาเติม ไม่ใช่มาแทน แต่ถ้าไม่เจอ เราก็ไม่เสียใจ เพราะเราได้ใช้ชีวิตเต็มที่แล้ว เพราะผู้หญิงที่โสดอย่างมีความสุข คือผู้หญิงที่เข้าใจว่าชีวิตที่ดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะ แต่มันขึ้นอยู่กับความสงบในใจ และเมื่อหัวใจเราสงบ ต่อให้ไม่มีใครเคียงข้าง เราก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ลำพังเลยจริงๆ เพราะความโสดไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ของความสมบูรณ์ พื้นที่ที่เราสามารถวางอดีตลงได้ และเริ่มต้นรักตัวเองอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน อย่าปล่อยให้ใครมาทำให้เรารู้สึกว่า การอยู่คนเดียวคือความล้มเหลวของชีวิต เพราะความจริงคือ การอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขได้ คือศิลปะของหัวใจที่คนเข้มแข็งเท่านั้นจะเข้าใจ การรู้จักรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ต้องการใคร แต่มันหมายความว่า เรารู้แล้วว่าตัวเองต้องการแบบไหน และเราจะไม่ยอมลดคุณค่าของหัวใจ เพื่อให้ใครมารักเราครึ่งๆกลางๆอีกต่อไป เรามักจะเติบโตมาในสังคมที่บอกเราว่า ความรักคือเป้าหมายสูงสุด แต่ไม่มีใครบอกเลยว่า การมีความรักที่ดีต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน เพราะถ้าเราไม่รู้ว่า ตัวเองมีค่าแค่ไหน เราจะยอมถูกทำร้ายได้ง่ายเหลือเกิน เราจะยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียม เพราะกลัวการสูญเสีย ทั้งที่สิ่งที่เราสูญเสียไปมากที่สุด คือตัวเราเอง การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่มันคือการรับผิดชอบต่อหัวใจตัวเอง เราต้องเป็นคนแรกที่เข้าใจความเหนื่อย ความกลัว ความฝันของตัวเอง ต้องเป็นคนแรกที่พูดดีกับตัวเองแม้ทั้งโลกไม่เข้าใจเรา และต้องเป็นคนแรกที่ไม่ทอดทิ้งตัวเอง ไม่ว่าจะผ่านความรักหรือความโดดเดี่ยว
อย่ารอให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกมีค่า เพราะคุณมีค่าอยู่แล้ว ตั้งแต่ยังไม่ต้องพยายามเป็นที่รักของใคร คุณมีค่าในวันที่คุณล้มเหลว คุณมีค่าในวันที่คุณร้องไห้ และคุณยังมีค่า แม้ในวันที่คุณไม่รู้จะยิ้มให้ใคร คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีก ไม่ต้องสวยกว่านี้ ไม่ต้องประสบความสำเร็จกว่านี้ ไม่ต้องมีคู่ ไม่ต้องมีบ้าน ไม่ต้องมีใครมาอุ้มมือไว้ คุณเพียงต้องยอมรับว่า ฉันดีพอแล้วในแบบที่เป็น เมื่อคุณยืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างมั่นคง หัวใจคุณจะไม่สั่นไหวง่ายๆอีกต่อไป เพราะคุณจะรู้ว่า ต่อให้ใครเข้ามาในชีวิต หรือจากไป คุณก็ยังมีสิ่งสำคัญที่สุดอยู่กับตัวเสมอ คุณเอง อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียว เพราะในความเงียบนั้นเอง จะมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เสียงที่คุณอาจลืมไปนานแล้ว เสียงของตัวตนที่แท้จริง ที่อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต ทุกครั้งที่คุณล้ม อย่าตำหนิตัวเอง เพราะความล้มเหลวไม่ได้ลดคุณค่าของคุณเลยแม้แต่นิด มันแค่สอนให้คุณเข้าใจว่า หัวใจที่แข็งแรง ไม่ได้เกิดจากการไม่เจ็บ แต่มันเกิดจากการกล้าลุกขึ้นยิ้ม ทั้งที่ยังปวดอยู่ และเมื่อวันใดคุณเงยหน้ามองกระจก อย่ามองเห็นแค่รอยเหี่ยวย่นหรือความเหนื่อยล้า จงมองเห็นผู้หญิงที่ผ่านอะไรมาเยอะมาก แต่ยังยืนอยู่ได้ ผู้หญิงที่ไม่รอให้ใครมาบอกว่าคุณเก่งหรือดีพอ เพราะคุณรู้แล้วว่า คุณคือคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตตัวเอง อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ไม่ว่าจะมีใครอยู่ข้างๆหรือไม่ก็ตาม เพราะรอยยิ้มนั้นคือประกาศของหัวใจว่า ฉันรักตัวเองดีพอแล้ว และฉันไม่ขาดอะไรเลย
บางครั้ง เราอาจไม่ต้องการคำปลอบใจจากใคร เราแค่ต้องการช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบ ได้หายใจช้าๆ แล้วบอกตัวเองว่า ชีวิตตอนนี้ก็ไม่ได้ขาดอะไรเลยจริงๆ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม โสด มีคู่ หรือเพิ่งเลิกรา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับหัวใจตัวเอง เพราะต่อให้มีคนรักที่ดีที่สุดในโลก แต่มันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเรายังไม่รู้จักรักตัวเอง อย่ากลัวอนาคตที่ยังไม่มีใคร อย่ากังวลกับคำถามของคนอื่น เพราะไม่มีใครรู้ดีเท่าหัวใจของเราเอง ว่าเรามีความสุขในแบบที่เป็นอยู่หรือเปล่า วันหนึ่ง อาจมีใครบางคนเดินเข้ามา แต่วันนั้นเขาจะไม่เจอผู้หญิงที่กำลังรอให้ใครมาเติมเต็ม เขาจะเจอผู้หญิงที่มีหัวใจเต็มเปี่ยม พร้อมจะแบ่งปันความรักจากความสุขที่เธอสร้างเอง และถ้าไม่มีใครเดินเข้ามาเลย มันก็ไม่ได้ทำให้คุณด้อยลงแม้แต่นิดเดียว เพราะคุณได้ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจตัวเอง ได้หัวเราะกับเรื่องเล็กๆ ได้ร้องไห้กับเรื่องใหญ่ๆ และยังยืนอยู่ได้ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนแต่มั่นคง ชีวิตไม่ต้องมีใครถึงจะสมบูรณ์ เพราะความสมบูรณ์จริงๆ เริ่มต้นจากข้างในตัวเรา มันเริ่มจากการรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เลือก โดยไม่ต้องขอโทษใคร ดังนั้น หากคืนนี้คุณกำลังฟังอยู่คนเดียว อยากให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่ลำพังเลย มีผู้หญิงอีกมากมายที่กำลังยืนอยู่บนเส้นทางเดียวกับคุณ ต่างคนต่างเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ต่างคนต่างสร้างความสุขจากหัวใจที่ไม่ต้องมีใครมาเติมเต็ม และถ้าวันใดหัวใจคุณเงียบสงบ ลองฟังดูดีๆ คุณจะได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วเบาอยู่ข้างใน เสียงที่พูดว่า เธอเก่งมากเลยนะ ที่รักตัวเองได้ขนาดนี้
ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่กับที่พักใจ พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ตัดสิน พื้นที่ที่คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และพื้นที่ที่เราเชื่อว่า แม้วันนี้คุณจะร้องไห้ พรุ่งนี้คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยิ้มได้เหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตาม เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะทุกสัปดาห์เราจะกลับมานั่งข้างๆ คุณอีกครั้ง คอยพูดในวันที่คุณรู้สึกว่างเปล่า คอยปลุกในวันที่คุณหมดแรง คอยกระชากคุณออกจากความสัมพันธ์ที่แม่งโคตรทำร้าย ที่นี่ไม่ใช่แค่ช่องพอดแคสต์ แต่มันคือที่พักใจที่คุณคู่ควร และสุดท้าย ถ้าคุณพร้อมจะลุกขึ้นอีกครั้ง เราจะเดินไปพร้อมกัน ไม่ปล่อยให้คุณกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกเด็ดขาด พร้อมสำหรับคลิปถัดไปไหม เพราะเราจะไม่หยุด จนกว่าคุณจะรักตัวเองได้มากกว่ารักคนที่ไม่เห็นค่า เรื่องราวที่จริงที่สุดในหัวใจ ที่พักใจ เจอกันตอนหน้าในพอดแคสต์ที่พักใจ